กฎเหตุและผลกฎที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยิ่งใหญ่หรือธรรมดาสามัญก็ต้องเคารพกฎนี้บ้างก็บอกว่ามาจากนักปราชญ์แห่งประเทศกรีกที่ชื่อของเขานั้นอยู่ในหนังสือขายดีเกือบทุกเล่มบ้างก็บอกว่ามาจากนักปราชญ์ที่โด่งดังเช่นกันแห่งประเทศอินเดียสองนักปราชญ์ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้มีจุดแตกต่างกันหลายจุดครับแต่จุดร่วมเดียวกันของพวกเขาก็คือ พวกเขาเคารพกฎนี้มากครับ มาต่อกันในมินิซีรีส์ของหนังสือ The Power of Self-Confidence ใน episode นี้จะมาพูดถึงกฎหนึ่งครับนั่นก็คือกฎเหตุและผล กฎเหตุและผลเป็นชื่อที่นักพัฒนาตัวเองหลายท่านเนี่ยต่างก็ได้ยินผ่านทางการอ่านบ้างหรือการฟังบ้างกฎนี้มีความเข้าใจที่ง่ายมากๆคือทุกๆสิ่งต่างมีต้นตอหรือจุดกำเนิดของมัน ในหนังสือเล่มนี้คุณไบรอันบอกว่าเขาเอากฎมาจากนักปราชญ์แห่งประเทศกรีกที่ชื่อว่าอริสโตเติล ที่เคยเสนอทฤษฎีความเป็นสาเหตุหรือ principle of causality ก็คือกฎเหตุและผลในปัจจุบันนี่แหละครับเมื่อประมาณสามร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตกาล ผมก็เลยอยากจะนำเสนอชายอีกคนหนึ่งที่ได้เสนอทฤษฎีนี้มาเช่นกันแต่แค่คนละเวลาชายที่คอยบอกสอนเหล่าสรรพสัตว์ถึงวิธีแก้ความตาย บุดด้าครับ สามร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตกาลถ้าเทียบจากข้อมูลที่ผมไปหามันจะตรงกับปีพศหนึ่งเก้าสี่หรือก็คือเป็นช่วงหลังจากที่บุดด้าเสียไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ปี คือผมไม่ได้จะมาอวดนะครับว่าเฮ้ยบุดด้ารู้ก่อนอริสโตเติลอีกนะครับเพราะงั้นบุดด้านั่นเจ๋งกว่านะครับหรือเจ๋งกว่านั่นแหละมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือถ้าหากว่ามีคนเปรียบเทียบอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะโดนท้วงได้ว่าเฮ้ยบุดด้าท่านที่แล้วนี่รู้มาก่อนบุดด้าโคตามาอีกมันจะมันจะไม่จบไม่สิ้นมันไม่สำคัญหรอกครับว่าใครรู้ก่อนใครรู้หลังนะและนักปราชญ์ทั้งสองท่านเองก็คงที่จะไม่ได้สนใจแต่สิ่งที่สำคัญคือการเคารพต่อกฎนี้ครับ ในเมื่อเรากำลังทำมินิซีรีส์เกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองกฎนี้จะช่วยอะไรเราได้บ้างคำตอบคือถ้าหากคุณอยากมีความมั่นใจในตัวเองคุณต้องสร้างเหตุของความมั่นใจให้เกิดขึ้นครับ วิธีการหนึ่งที่ใช้กฎนี้คือการไปหาต้นตอของความมั่นใจจากผู้ที่ประสบความสำเร็จจะเป็นคนใกล้คนไกลตัวคุณก็ได้ ถ้าหากคุณอยากมีความมั่นใจนอกจากไปหาต้นตอของคนอื่นแล้วก็ต้องนำต้นตอนั้นมาอยู่ในตัวคุณด้วย เพราะกฎเหตุและผลมันไม่ได้มีผลกับบางคนครับแต่มันมีผลกับทุกคน อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการเขาบอกว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ